สวัสดีครับพี่น้องผม วันนี้มารีวิวครับ รีวิวแก้ไขปืนครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆเด้อครับที่คอมเมนต์มาบอก หลายๆท่าน เป็นอ้ายเป็นพี่ลุงเป็น นั่นเป็นพ่อที่เพิ่นแนะนำผมมาครับ แนะนำถือว่าเป็นอาจารย์เลยนะครับ ขอบคุณหลายครับที่คอมเมนต์มาบอกครับว่า ปืนผม ผมทิ้งปลายสั้นไปครับนี่ครับ ทิ้งปลายสั้นไปน้อยไปครับ มันอาจจะเฮ็ดให้อ่าสายหนังกระติกเฮานี่ครับนี่นี่สาย นี่นะครับมันสิฟาดได้เพิ่นว่าฟาดสาย พี อี ฟาดเชือกฟาดหยังก็ว่ากันไปมันอาจจะเด้งกลับมาหาเฮาครับ มามื้อนี้ผมก็เลย แก้ไขซะเลยครับจากนี้ครับ ทิ้งปลายสั้นเพิ่นว่า ผมก็เลยขยับมานี่เลยครับ ยี่สิบเซนครับ ยี่สิบสองเซนครับทิ้งปลายก็เลยกลายเป็นยี่สิบสองเซนครับจากปีก ริมตรงนี้เลยครับมาหาปลายปืนครับ ยี่สิบสองเซนครับ ปรากฏว่า แม่นความเพิ่นว่าอีหลีครับ ไปยิงดีขึ้นครับดีขึ้นหลายกว่าเก่า สูตรของผมถ้าปลายจั่งซี้ คันยิงคันแนว สั้นปลายปืนลงน้ำโอเคครับพอยิงได้ครับ แต่คันยิงยืนอยู่ตลิ่งแล้วยิงตรง แม่นความเพิ่นว่าอีหลีครับสายหนังกระติกมันจะฟาดสายสาย พี อี เด้อพี่น้อง สายหนังกระติกเนี่ยฟาดสาย พี อี เฮ็ดให้ลูกดอกบ่เข้าเป้ามั่งเอียงซ้ายเอียงขวาตกมั่งครับ แต่พอไป พอผมขยับมาคือพี่คือน้องบอกครับ ทิ้งปลายให้ยาวขึ้นครับให้หลายขึ้น จากผมทิ้งแค่นี้ครับผมขยับมายี่สิบสองเซนครับ จากตรงนี้ครับ ดีขึ้นครับบ่แม่นดีขึ้นเลยครับดีเลยครับสุดยอดเลยครับขอบคุณหลายๆเด้อ ผู้ผู้เพิ่นคอมเมนต์อ้ายพี่ทั้งหลายซุผู้ซุคนครับที่แนะนำผมมา เพราะว่าผมทิ้งปลายสั้นเนาะผมก็เลยขยับมาครับ แล้วลองยิงเบิ่งครับเข้าเป้าแม่นครับ สายตรงลูกดอกตรงครับ อ่า ถือว่ายอดเยี่ยมครับบาดนี้ครับถือว่าผ่านเลยครับ ปืนที่ ผมเฮ็ดเองนะครับเฮ็ดไว้หาอยากหากินครับที่ว่าลงทุนไปสามร้อยครับ ซื้อไกกอง เนี่ยซื้อไกกองมา อ่าซื้อหนังกระติกนี่นะครับ เส้นกลมนี่ครับสั่งทาง Shopee มา ตกราคาที่อยู่สามร้อยต้นๆนะครับเนาะ อันนี้ก็ได้แก้ไขจากขยับปีกจากนี้ ใกล้ๆอยู่ปลายปืนมิ่นๆครับสั่นไปครับทิ้งน้อยไป ถอยหลังมาครับยี่สิบสองเซน สุดยอดครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณอ้ายๆพี่ๆทั้งหลายด้วยครับ ที่แนะนำผมแล้วผมก็ได้แก้ไข ดีครับแม่นครับ สายหนังกระติกบ่ฟาดสาย พี อี ครับ ทรงลูกดีครับ แค่ยี่สิบสองเซนนะครับบ่ถึงสามสิบสี่สิบนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับสุดยอดเลยครับ ขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อ ผู้เพิ่นคอมเมนต์ผู้เพิ่นบอกครับ ผมถือว่าเป็นอาจารย์ของผมเลยนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ นี่ครับ ขอบคุณที่แนะนำสิ่งดีๆครับ ขอบคุณที่คอมเมนต์ ที่ดีๆให้ผมได้รับรู้ครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับ